ก่อนอุ้ยอุ้ย ทำไมเนี่ยหวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีครับ
นั่งลงลูกโคเอนั่งลงนั่งลงลูกโคเอ
อุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหม อุ้มได้ไหม
ได้ค่ะอุ้มไหวอุ้มเลยค่ะ
มานี่
ป้าติ๋มจะอุ้มไหวไหมล่ะ
มานี่
ดูสิอ่ะน่ะ ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้เอ๊ะ แต้วเธอซื้อทองเท่าเส้นนี้เลยสิ
โอ้ฉันมีเงินฉันซื้อ
ทำไมลูกโอ้ยทำไมคะ ทำไมคะ
ปีโป้นั่งลงปีโป้
ปีโป้นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงปีโป้
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงปีโป้นั่งลง
มามาโคเอมา มันจะกัดพี่ไหม
ไม่กัดค่ะ
มามา เอ้ย มา มา
อุ้มไหวไหมล่ะเอาดิ มันชอบเลียเจ้าของไง
มานี่มา โอ้ย
พอเขาอุ้มแล้วพอเขาอุ้มปุ๊บมันจะเลียหน้าเลีย
มานี่ลูกมามานี่โชว์หน้าหน่อยลูกโชว์ โชว์
ทุเรียนอบกรอบ
โคเอ
โชว์เขาหน่อยโชว์โอเคอ่ะ
โอเค นี
เอ้ย่ เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเอามา
โอเคค่ะ
อันนี้โชว์หน้าหน่อยลูก โชว์หน้าหน่อยครับ โชว์หน้าหน่อยลูก ไปไป
ไม่ต้องนวดแล้วเนาะ
ไป